สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม พามาดู พระเอกช่องตี๋เล็กสายมัน นั่นก็คือเสี่ยนุนั่นเองครับ วิ่งงานปากบ่อกัน คนเดียวเลย ตัวต่อตัว โอ้โหโอ้โห ล่องไถ ล่องไถลึก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละโดยสารไปกับเสี่ยนุหน่อย โอ้วิ่งแต่เช้าเลยคนเดียวด้วยได้จังเที่ยวแล้ว
หกเกี่ยวแล้ว
หกเที่ยวแล้วปาด เสี่ยนุฝากบอกเสี่ยกุ้งแล้วก็ทีมงานหลายๆท่านนะครับที่ชอบนอนบ้านนะครับให้รีบๆออกมานะครับ โอ้โหโห เสี่ยนุนอนบ่อเฝ้ารถแมคโครคนเดียว ไม่ได้ครับ ต้องเอาค่าเฝ้ารถคนเดียวก่อนสักสิบเที่ยวก่อน ปากบ่อใกล้ๆเลยครับ พิกัดบ้านหนองเต็งน้อยครับบ้านหนองตะเสก ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ระยะทางสามร้อยเมตร ถึงไหม ถึงบ่เสียนุ
ดูสี
สูสี
สองร้อยสามเมตร
สองร้อยสามร้อยเมตรนะครับ เช้าเช้า อากาศดีวันนี้เสียนุวิ่งแต่เช้านะครับ
ไม่ไปแลนสีเลนอยู่
ฮะ
ว่าจะไปแลนสีเลน
เออไป เดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างกันครับ ถอยมาถึง รถขุดเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเสี่ยนุสุดหล่อเดก้า โกเบโก้มาร์คทีร้อยยี่สิบ เสี่ยปาล์มครับเป็นคนขับ ปาล์มการันตี บรรยากาศยามเช้าสนุกสนุก บ่อดินก็เป็นการลอกนาครับ การขุดลอกหน้าดิน ลึกประมาณสามสิบเซนติเมตร ดินก็ใกล้จะหมดแล้วครับ นี่ แต่ว่าทางออกสิครับโอ้โห ทางออกนี่ ค่อนข้างโหดเลย มีติดลมหรือเปล่าไม่รู้ ต้องรอดูครับ อย่างกับรอยพญานาคเลย ปล่อยตัวครับ ปล่อยตัวเสี่ยนุออกมาแล้ว มารอฟังเสียงท่อลั่นๆกัน โว้โหกันชนเกือบถึงดินครับ ควันดำปี ควันดำปีเลย โอ้มาแล้วหนึ่งคัน มาอีกหนึ่งคันแล้วครับ เดก้า เสียแม็ก คนขับน้องตุมตามครับ มาแล้วมาแล้ว ถอยยาวครับ นี่เสียแม็กมาแล้ว เป็นไง ได้งานดีครับปากบอครับ
จะปากบอเลย
ฮะ
จะปากบอ
มีแต่ปากบอเลยปีนี้
เดี๋ยวก็ย้ายไปปากบอ
ย้ายไปที่ไหน
ตะโบเปีย ทำทาง
โอ้ทำทางอยู่ตะโกเปียน ฝั่งของเสี่ยนุมาแล้วครับ
ก็ถ้าเป็นกันชนยกได้ เวลาทางนี้ก็ลงเกรดเลย
อืม เดก้าสองคัน เดก้าสองคันจวดกันมันๆครับ
โทรหายกุ้งบอกว่าเขาวิ่งได้สิบเที่ยวแล้ว
ฮะ
มันมาแล้วนี่
เออโทรโกหกเลย <laughs> โอ้โห ลั่นไม่เบาครับ ปลายท่อคันนี้นะครับ เป็นปลายที่ผม ทำมา ใส่กับ เจ้ายอดอัศวินเลยนะครับผมสั่งมา ตอนนั้นสั่งมาสองใบก็ใส่เจ้ายอดอัศวินไปแล้วก็เละแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ตัวนี้ตัวคู่กันกับตัวก่อน เสียแม็กซื้อต่อครับ จนกระทั่งไปสั่งมาใหม่อีกสองใบทั้งหมดสี่ใบแล้ว ท่อทรงนี้ ยังเหลืออยู่บ้านใบหนึ่งยังไม่ได้ใส่
โทรปุ๊บทันใจเลย
ฮะ
โทรปุ๊บมาไป
เสียกุ้งนะ เอาเสียกุ้งมาแล้วครับ โดนเสียแม็กโทรไปหลอกครับ พวกนอนบ้านต้องโดนหลอกแบบนี้ใช่ไหม <laughs> บ้านอยู่ใกล้ๆครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเขาจะนอนบ้าน ส่วนต่างถิ่นเขาจะนอนบ่อ ไล่ตูดตูมตามมาแล้วครับ จะเป็นเดก้าตั้งสามคันเลย ทีมงานนี้ สีอื่นเข้าไม่ได้ครับถ้าสีน้ำเงินกับสีฟ้านี่มาเลย ใช่ไหมสีแม็ก <laughs>
สีสีเหมือนกันงี้แหละเหยียบไกลเขาไม่รู้ว่าคันไหน
เออ <laughs> เพราะว่ามันจับจุดยาก จับผิดยาก เสียนุออกมาแล้วเอา โอ้ควันดำอีกแล้ว ดูการโชว์สเต็ปเบิ้ลท่อของเสียนุกัน นี่เสียกุ้งมาแล้ว คิวตูมตาม ตูมตามเข้าไปครับ สำหรับคลิป
เฮ้ยจอดเลยจอดเลยจอดเลย
เป็นไงพวกนอนบ้านเป็นไง
โอ้จอดเลยมึงจอดเลยได้เยอะกว่าเขาเลยเนี่ย จอดจอดจอด สั่งโจรเลย
นี่ครับ พวกนอนบ้านมาถึงก็ให้เขาจอด
จอดเลยจอดจอดเลย
เออ
เฮ้ยนี่
นี่แหละลุงอ่อนลุงอ่อน
เวลาคนอื่นเนี่ยคนอื่นโทรเสร็จแล้วเต็มแล้วพอแล้ว
อ่ะ
ลุงอ่อนไง
เออ
เวลามันเวลามัน
ที่ พอลุงอ่อน
จอดเลยจอดจอดไปเลยจอดจอดเยียบเยียบทิศขวาทิศขวาจอดจอดจอด
พอลุงอ่อนไงลูกลูกดูดนมไม่หมดไงต้องรอ
จอดจอด
เออ
ช่วยดูดไงถ้ามันเต็มมามันแน่นเออ
เออเดี๋ยวนี้เป็นพ่อลูกอ่อนอยู่พ่อลูกอ่อนอยู่
นี่มันจะแตกไงมันจะแตก ต้องต้องต้องช่วยดูดลูกไงมันจะแตก
พ่อลูกอ่อนจะต้องมีเวลาอยู่บ้านเยอะๆหน่อย นะครับเสี่ยกุ้งก็เลยออกสายปกติเสี่ยกุ้งเขาจะออกแต่เช้านะ ถ้ารู้ว่าปากบ่อยอย่างนี้น่ะ มาตั้งแต่ตีห้าใช่ไหม
เฮ้ยต้องรอช่วยดูดนมลูกไงเดี๋ยวมันแตกไง
อ๋อเดี๋ยวมันแตก
เออ
ไปไปสั่งจอดแล้วก็ไปสั่งจอด
โอ้ยนี่พอแล้วกูไปอยู่ จอดสั่งจอด
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อวานมันวิ่งกับพ่อมัน้ได้หลายเที่ยวอยู่ดิ
โอ ย ตื่นสายแค่นี้ไม่ไปขายกระเทียมแทนพ่อเลยพ่อบอกคนกินเช้า
เออ
ไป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 สั่งจอด
โอ้ ยตื่นก็สาย
ดูแล้วจอดแล้วไอ้กุ้งกับที่ไว้ตา
โอ้ โอ้ โอ้ยไปบ้านปีเนี่ย
ไอ้ไปซ่อมมาดู
ตื่นซ่อมในบ้านปูน โอ้
เราสนุกสนานเฮฮา
เออ มา มาทีหลังต้องสั่งจอดครับต้องสั่งว่าวิ่งจอด
จอดเลย
เน่เน่คนได้เยอะเขาอยู่นี่
โอ้ยคนนี้ได้ได้ล้างผม
นี่ ได้เยอะจริงๆเนี่ย มาแล้วเสี่ยนุ
ตีวิ่งไกลเลย
ฮะ
ไอ้ พวกพวกตีวิ่งไม่ใช่อยู่ทางนี้
ย้ายไปแล้ว
ฮะ
ย้ายไปแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายไปใกล้ๆปั๊มน้ำมันน่ะ
ลงมาตรงไหน อ๋อปั๊มน้ำมัน
เออ
เหลืองนั่นน่ะ
เออกิโลหนึ่ง
วิ่งจนสถานีหรอกตอนลำบางช่วงที่ผมว่า นี่หรอก
ปล่อยตัวครับมาแล้ว โอ้โห ลั่นมาก ต่อไปครับคิวเสี่ยกุ้ง เดี๋ยวผมจะปิดท้ายที่ เสี่ยนุนะครับ เอาเอาเอา เสี่ยกุ้งใส่ดินออกมาแล้วก็เสี่ยนุเข้าไปเดี๋ยวจะปิดท้ายที่เสี่ยนุเสี่ยนุแล้วกันครับ จอดรอครับ นี่ดูรองเท้าเท่าแก่ครับ เท่าแก่ทีมงานสายมันกระสังครับ รองเท้าคนละสีคนละข้าง
ตกหาย
ฮะ
มันตกหาย
ออกไปทำงานตกหาย <laughs> เอาออกมาแล้วครับเสี่ยกุ้ง เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเอา โอ้ เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ ถึงคิวเสี่ยโนครับ วันนี้สามคันครับ สามคันมันๆปากบ่อ ตูมตามมาแล้ว รถวิ่งสามคันเนี่ยแบ็คโฮไม่ได้หยุดเลยครับ มานะครับ เสี่ยนุ เอาเอา โอ้ ควันดำปี ตามไปดูเสี่ยนุเท ยกล้อเนี่ยยกล้อเนี่ย ยกล้อบ้าง เออเออเออ เกือบฟันหักครับ เอามาเพิ่มอีกอันแล้วครับ เดก้าสีเขียว
เพิ่มของฉันเลย เที่ยวแล้วเก้า ยังไม่ได้ไปเลย ได้เที่ยวเดียว ได้เที่ยวแรกเที่ยวเดียว เก้าเก้า ชิงตัวอย่างงี้สิ
ฮะ
ตัวอย่างงี้
เป็นยัง เป็นยัง
จะหนัก
<laughs>
แจงอะมันนกกระสอบเลย
ฮะ
แจงนกกระสอบ
บอกแตงโมยังบ่แม็ก ได้เก้าเที่ยว สิบเที่ยวนี้บ่
บัวเก้าเที่ยว
โอ้เก้าเที่ยว
นับเพิ่ม
ถ้าขาดเราเรียกได้แต่ถ้าเกินก็เงียบไว้ ใช่ <laughs> ไหมป๋า <laughs> อ้าวครบ ครบพอดี เบิร์นยางมึงเบิร์นยางมึง <laughs> ไปแล้ว ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับความมัน ของทีมงาน สายมันกระสัง เจอกันใหม่สวัสดีครับ